ขออนุญาตเปิดคลิปค่ะด้วยคำว่าลิเวอร์พูลคือแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024/2025 จ้า เร่ ชอบมากอันเนี้ยทุกคนเปิด Google นะคะทุกคนแล้วลองกดดูปิ้ว เนี่ยเขามีขึ้นอย่างนี้เลย รับบทจุดพลุ flare ให้แล้วหนึ่งตรงนี้ประทับใจมาก เอาเป็นว่าเรื่องของการชูถ้วยแชมป์เป็นทางการลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือที่ 25 นะคะ เพราะว่าในแมตช์สุดท้ายของลิเวอร์พูลนั่นคือการเล่นในบ้านแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซหลายๆคนน่าจะเห็นคลิปทั้งเรื่องของการเฉลิมฉลองแชมป์ใน moment ที่เกิดขึ้นหลังจากจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ยุขออนุญาตเอาบทความจากคุณไซมอนฮิลส์ค่ะ หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วว่านี่คือผู้สื่อข่าวลิเวอร์พูล tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะคะ ปกติส่วนใหญ่คุณไซมอนฮิลส์เนี่ยมักจะนำเสนอบทความในเชิงของวิเคราะห์ แต่บทความนี้ยุ้ยค่อนข้างชอบค่ะ มันเต็มไปด้วย inner พาให้เราได้หวนนึกถึงประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลด้วย อันนี้ส่วนตัวจบประวัติศาสตร์นะคะ หน้าตาดูเหมือนไม่จบประวัติศาสตร์มานะคะ แต่ว่าโอเคยุ้ยจบประวัติศาสตร์ที่เกษตรศาสตร์มา ค่อนข้างชื่นชอบนิดนึงเวลามีอะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าต้นฉบับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะย้อนไปย้อนมา ใครอยากไปรื่นรมแล้วก็ดื่มด่ำกับภาษา เพราะเขาเขียนภาษาอังกฤษที่แบบถ้าแปลมาคือมันเป็นภาษาที่สวยมากเลยค่ะ ทุกคนลองไปหาต้นฉบับได้เลยนะคะ แต่สำหรับส่วนตัวของยุ้ยขออนุญาตเอาชนิดที่ว่ายุ้ยพอดูแล้วเข้าใจ ไม่ได้แบบโยงไปโยงมามากนัก และเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เห็นภาพภายใต้บริบททั้งหมดนี้ไปด้วยกันจากคุณไซมอนฮิลส์ค่ะ เริ่มต้นก่อนเลย เปิดมาด้วยประตูขึ้นนำจากอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ค่ะ ที่ทำให้ลิเวอร์พูลคลายความกังวลอึดอัด แล้วเมื่อนั้นเนี่ยทุกคนเริ่มรู้สึกว่าโอเค มันได้ช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองแล้ว เขาบอกว่ากล้องเนี่ยตัดไปที่หลายต่อหลายบุคคลมากๆค่ะ 1 โฟกัสก่อนเลยที่กรรมการอย่างทอมบรามอลในเกมนี้ ทุกคนบอกเอ้ยนกหวีดจะจบกี่โมงเนี่ยพร้อมแล้วอยากจะเฮแล้วจนสุดท้ายเมื่อสิ้นสุดเสียงนกหวีดบรรยากาศแห่งความอัดอั้นทุกอย่างมันดังลั่นลั่นขนาดไหนคุณไซมอนฮิลช์บอกว่าตั้งแต่แมกกายิงนะบรรยากาศเสียงเพลงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะเขาบอกว่ามันเหมือนกับอารมณ์เหมือนสนามแอนฟิลด์กำลังจะระเบิดออกมาว่ากันแบบนั้นเลยค่ะแล้วพอสิ้นสุดเสียงนกหวีด ความคลั่งไคล้ความปิติ ความบ้าคลั่ง เขาบอกภาพตัดไปเนี่ยชาวสเกลเซอร์กลางคนหลายคนกอดกันแน่น บางคนเขาก็แก่มากพอที่จำได้ว่าสมัยบิลแชงคลีย์เนี่ยทำให้สโมสรแห่งนี้ยิ่งใหญ่ แล้วพูดออกมาว่าแบบ finally แบบในที่สุด มันดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้ค่ะ มันยาวนานมากกว่าจะเป็นชัยชนะเกมเดียวที่เกิดขึ้นค่ะ เขาบอกว่าฟุตบอลเนี่ยบางทีมันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะ จริงๆ โอเคลิเวอร์พูลมันอาจจะดูเหมือนจะแบเบอร์ครองแชมป์ได้ตั้งแต่ในสัปดาห์ก่อน แต่คุณไซมอนฮิวจ์บอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันไม่สำคัญเลย เท่ากับในความรู้สึกของแฟนบอลลิเวอร์พูลที่แบบรอเรื่องของ การที่จะได้ฉลองแชมป์ไปด้วยกัน อารมณ์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเกมแหละเราจะเห็นขบวนที่รอต้อนรับรถบัสของนักเตะลิเวอร์พูลมีการจุดพลุ flare ต่างๆที่มันเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่โดมินิกโซลันกี้นี่คืออดีตเด็กเก่าลิเวอร์พูลที่ยิงประตูให้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ขึ้นนำไปก่อนนะมันก็ทำให้หลายคนอาจจะมีความกังวลสักเล็กน้อยพอขึ้นนำ 3-1 เขาเชื่อกันว่านั่นคือช่วงเวลาแห่งการจบเรื่องแล้วมีไปที่จอห์น W. เฮนรี่นั่นคือเจ้าของทีมลิเวอร์พูลของเราในปัจจุบันนั่นเองนะคะจาก Fenway Sports Group ปกติจะมีเครื่องช่วยฟังที่ใส่เป็นประจำคุณไซมอนฮิวจ์ก็บอกว่ามีการขยับตัวเครื่องช่วยฟังไมค์กอร์ดอนนะคะที่แบบเอาไปจับมือดีใจกันหรือริชาร์ดฮิวจ์ค่ะผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ที่ไปไล่ขอจับมือทุกคนอย่างด้วยความตั้งใจใกล้ๆนั้นเนี่ยคืออลันแฮนเซนค่ะตำนานกองหลังลิเวอร์พูลที่หายจากการป่วยหนักปีที่แล้วก็กำหมัดชูขึ้นด้วยความดีใจและแฮนเซนคือกัปตันทีมคนสุดท้ายที่ได้ชูถ้วยแชมป์ลีกต่อหน้าแฟนบอลที่แอนฟิลด์ซึ่งบรรยากาศในการเฉลิมฉลองแชมป์ณวันนั้นกับวันนี้มันแตกต่างกันเหลือเกินแต่ถ้าจะเห็นภาพกว่านั้นคุณไซมอนฮิวจ์ยกเคสที่เราเฉลิมฉลองแชมป์ล่าสุดเมื่อ5ปีที่แล้วก็คือกรกฎาคม 2020 ณ ตอนนั้นที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ครั้งแรกในรอบ 30 ปีเนี่ยคนก็ยังแห่มาที่สนามถึงแม้ว่าจะมีข้อห้ามในการรวมกลุ่มเนื่องด้วยจากสถานการณ์ของโควิด -19 ช่วงพลบค่ำมามีแสงไฟ flare คละคลุ้งแล้วก็บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขแต่ว่ามันเป็นความสุขแบบหล่นๆทุกคนนึกออกไหมคะคือมันแบบโคตรเท่โคตรเจ๋งและโคตรอันตรายเพราะว่าคุณกำลังทำผิดกฎหมายอยู่นะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความแบบกระวนกระวายมันเป็นการเฉลิมฉลองที่ดูดิบเถื่อนและมันให้ความรู้สึกที่ไม่ได้สมบูรณ์สักเท่าไหร่ปาร์ตี้ที่ยืดเยื้อออกไปเนี่ยเขาบอกไม่ได้รู้สึกดีขึ้นบางคนเนี่ยจุดพลุใส่อาคารสำนักงานของเอเวอร์ตันทำให้มีคดีอาญาตามมาคือได้แชมป์ก็จริงอะแต่บรรยากาศตอนนั้นมันเต็มไปด้วยความพยายามในการฝืนธรรมชาติและไม่ได้เฮอย่างเต็มที่และในมุมมองหนึ่งถ้ามองจากเพียเฮดค่ะทางคุณไซมอนฮิวจ์บอกว่าเขาไม่ได้เห็นแค่เฉพาะเกมฟุตบอลอย่างเดียวค่ะแต่เขานั่งย้อนกลับไปนึกถึงความรุ่งเรืองของเมืองนี้ถ้าเกิดใครที่แบบติดตามกันก็จะรู้ว่าลิเวอร์พูลเป็นอดีตเมืองท่าที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็เป็นเมืองแห่งการค้าค่ะเขาบอกว่ามีทั้งแบบขาวสะอาดแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการค้าทาสแม่น้ำเมอร์ซี่เนี่ยเคยนำความมั่งคั่งมาสู่ลิเวอร์พูลแล้วก็ทำให้เมืองนี้มีความเหลื่อมล้ำอย่างรุนแรงมันเหลื่อมล้ำขนาดไหน คุณไซมอนฮิวจ์เอาข้อมูลประวัติศาสตร์มาว่าในยุคปี 1840 อายุขัยเฉลี่ยของชาวลิเวอร์พูลที่ต่ำกว่า 26 ปีค่ะมีชายหนุ่มกว่า 75% ถูกปฏิเสธการเกณฑ์ทหารเพราะร่างกายอ่อนแอแรงงานท่าเรือไม่มีสัญญาจ้างขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงว่าพวกเขาจะมีงานหรือไม่และชีวิตไม่มีความมั่นคงหลังจบสงครามโลกครั้งที่2ลิเวอร์พูลประสบปัญหาใหญ่เพราะว่าแม่น้ำเมอร์ซี่นั้นเล็กเกินกว่าจะรองรับเรือขนาดใหญ่ยุคใหม่ก็คือตอนนั้นเริ่มใช้เรือคอนเทนเนอร์ค่ะที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นแล้วท่าเรือมันกลายมาเป็นสัญลักษณ์แห่งความเสื่อมโทรมในปี 1981 ค่ะนายกรัฐมนตรีมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ได้รับการบันทึกจากรัฐมนตรีคลังที่เสนอให้ปล่อยลิเวอร์พูลให้เสื่อมสลายอย่างเป็นระบบและความนิยมของรัฐบาลกลางในเมืองนี้ตกต่ำลงไปอย่างรวดเร็วเมื่อแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายก่อนปี 2020 มาถึงในปี 1990 เมืองก็ยังตกต่ำไม่นับโศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโรในปี 1989 ที่ 97 ชีวิตต้องสังเวยและมีความพยายามในการโดนกล่าวโทษอย่างไม่เป็นธรรมโดยเจ้าหน้าที่รัฐและสื่อบางแห่งมันมีความต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและการต่อสู้เพื่อความรุ่งเรืองของสโมสรที่ดำเนินควบคู่กันมาตลอดกว่า 30 ปีค่ะเราพูดได้เลยว่าฟุตบอลเนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ชุบชีวิตแล้วก็เยียวยาหัวจิตหัวใจของคนในเมืองได้ด้วยซ้ำไปค่ะพอด้วยเราเจอเรื่องร้ายๆมาแบบนี้คุณไซมอนฮิวจ์เลยบอกว่ามันก็เลยไม่น่าแปลกใจที่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเช้าวันอาทิตย์ก่อนคว้าแชมป์นำห่าง12แต้มขอแค่แต้มเดียวเองในเมืองก็ยังมีความระมัดระวังซึ่งเสื้อลิเวอร์พูลแชมเปี้ยน 2024-2025 มันถูกขายที่บันไดเซนต์จอร์จฮอลล์ค่ะแต่มันกลับขายไม่ได้มากนักเพราะว่าคนโอเคเห็นแต่ยังคงมีความระมัดระวังค่ะยังไม่ซื้อเดี๋ยวดูก่อนละกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่าละกันหรือแม้กระทั่งเส้นทางจากใจกลางเมืองไปแอนฟิลด์ผ่านเอเวอร์ตันค่ะย่านที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นชุมชนหรูพอวันเวลาผ่านไปมันกลายเป็นแหล่งชุมชนแรงงานและผู้อพยพชาวไอริชเขาบอกว่าไอ้ความรู้สึกแตกต่างของลิเวอร์พูลมันแตกต่างจากส่วนอื่นๆของอังกฤษมันก็มีรากฐานส่วนหนึ่งมาจากที่นี่ด้วยและบางครั้งชาวลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของอังกฤษซะทีเดียวและการได้แชมป์มันทำให้รู้สึกว่าพวกเขาพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้งคนเราน่าจะคิดเหมือนกันว่าเราความรู้สึกเรานำไปแล้วอะแต่มันยังไม่เป็นแชมป์นะแต่รู้สึกว่ามันเป็นแชมป์แล้วเพราะเรารู้อยู่ดีอยู่แล้วว่าเรารอแค่ moment นี้เท่านั้นเองแต่ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาปรากฏว่าเสียงเนี่ยมันเฮดังลั่นเต็มเมืองเลยค่ะว่าลิเวอร์พูลเราเป็นแชมป์และตามธรรมเนียมของอดีตเขาบอกว่าตอนนี้หน้าที่ของพวกเขาคือการรักษาความเป็นแชมป์เอาไว้ได้ค่ะอันนี้เป็นอาจจะดูเป็นนามธรรมซึ่งจริงคุณไซมอนฮิวจ์เองเขาก็มีการแซวตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะว่าดูสมบัติสำนวนอาจจะดูแบบล่องลอยไปหน่อยแต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะแล้วก็ทำให้การเฉลิมฉลองแชมป์ในครั้งนี้มันแตกต่างนะอดีตในเมืองที่ร่ำรวยจากการค้าทางทะเลและไว้ใน dark side มันก็คือการค้าทาสแต่ว่าความรวยกระจุกจนกระจายคนส่วนใหญ่ยากจนความไม่แน่นอนมันฝังรากลึกในวัฒนธรรมของคนเมืองเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะกลายเป็นว่าพวกเขาก็เลยยังแบบไม่แน่นอนแล้วชีวิตที่มันไม่แน่นอนของคนในเมืองอ่ะมันเป็น DNA ไปแล้วตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่ 19 ค่ะหรือแม้กระทั่งว่ารัฐนี้เราอาจจะเคยได้ยินว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นแบบลูกรักลิเวอร์พูลดูเป็นอังกฤษที่ไม่เหมือนอังกฤษนะคะก็ความเชื่อมโยงต่างๆในข้อมูลของคุณไซมอนฮิวจ์ก็ทำให้เห็นว่าในบทความจริงๆมันมี wording นึงออกมาเป็นภาษาไทยในเชิงลักษณะที่ว่า รัฐนี้ดูเหมือนจะแบบไม่ได้เหลียวแลเมืองนี้อย่างตั้งใจเขาบอกมาในลักษณะแบบนั้นเลยนะคะในความเป็นเมืองลิเวอร์พูลจริงมันไม่ใช่แค่เฉพาะลิเวอร์พูลนะคะเราก็ต้องรวมถึงเอเวอร์ตันด้วยฟุตบอลเนี่ยมันกลายเป็นความหวังในยุคที่เมืองล่มสลายคือตอนนั้นน่ะมันสวนทางกันมากนะคะในยุคที่ลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันประสบความสำเร็จตอนนั้นฟุตบอลเป็นสิ่งเดียวที่เยียวยาจิตใจพวกเขาได้ค่ะเพราะอะไร 12 จาก 15 ฤดูกาลนั่นคือ 1975 ถึง 1990 ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์คว้าแชมป์ลีกมันคือไม่กี่สิ่งที่ทำให้คนในเมืองนั้นภาคภูมิใจมันคือตัวแทนในการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของเมืองนั่นเองเราเห็นในบริบทหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะและก็แน่นอนว่าชัยชนะครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เฉพาะถ้วยรางวัลแต่มันคือประวัติศาสตร์และบาดแผลของเมืองและสโมสรที่ต้องต่อสู้กับทั้งความไม่แน่นอนทั้งความอยุติธรรมต่างๆและการถูกทอดทิ้งมานับหลายสิบปีมันจึงดูไม่น่าแปลกใจว่าทำไมการเป็นแชมป์ของลิเวอร์พูลในครั้งนี้และถ้าเกิดเราพูดถึงความเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเนาะที่บรรยากาศมันสามารถเฉลิมฉลองได้เพราะครั้งก่อนเราก็ฉลองไม่ได้มันจะดูมีความหมายและมันดูพิเศษแล้วเชื่อเหลือเกินว่าในขบวนหรือแม้กระทั่งแต่เกมนะสุดท้ายของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลเจอคริสตัลพาเลซและได้ชูถ้วยแชมป์อย่างเป็นทางการจนไปถึงวันที่ 26 พฤษภาคมบรรยากาศแห่งการเฉลิมฉลองแชมป์ถ้าเกิดเราเทียบกันตอนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเขาบอกว่ามีแฟนบอล 750,000 คนจากทั่วโลกไปอยู่ที่นั่นมากกว่าประชากรของคนทั้งเมืองอีกงานนี้ก็มีสิทธิ์คิดเล่นๆนะถ้ามันจะขนาดนี้แล้วก็แตะล้านก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะเอามุมนี้มาฝากกันค่ะเราจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงดูอินกันได้ขนาดนั้นขนาดเราอยู่ตรงนี้เรายังอินขนาดนี้นะคะอันนี้ใครสนใจอยากให้ไปฟังฉบับเต็มจริงๆเพราะว่ายุ้ยเอามาเพียงแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเองค่ะ